สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาไปกิน laksa บนเกาะปีนังกันนะคะ เราจะขับรถจากบัตเตอร์เวิร์ดประมาณ 11 โมงค่ะ ออกจากบัตเตอร์เวิร์ดไปปีนังก็แป๊บเดียวนะ แต่ว่าอย่ามาก่อน 9 โมง เอ้ยอย่ามาหลัง เอ้ยอย่ามาก่อน 9 โมง ใช่ใช่เพราะรถบนสะพานจะติดมากนะคะ เราออกมาก็เวลาพอดีเลย รถก็จะโล่งๆแบบนี้ค่ะ ขับยาวไปเรื่อยๆ ข้ามสะพานประมาณ 10 นาทีค่ะ แล้วเราก็จะตรงดิ่งไปทางสนามบินนะคะ ก็เนี่ยค่ะเราขับรถไทยนะคะ ในมาเลเราขับเองค่ะ จากนั้นก็ถ้าใครไม่รู้พื้นที่ในมาเลนะคะ ก็ต้องใช้ map นะ ส่วนเรารู้พื้นที่แล้วค่ะ เราขับเวียนอยู่ในมาเลมา 15 ปีแล้วนะคะ ก็จะชิลมากค่ะ ในการขับรถ วันนี้เราจะมากิน laksa ที่บาลิบูเลานะคะ อยู่อีกฟากหนึ่งของเกาะปีนังค่ะ เพื่อนๆสามารถ search ใน Google ได้เลยว่าบาลิบูเลานะคะ จะเป็นเมืองเล็กๆค่ะ จะต้องข้ามเขาไปนะคะ ระหว่างทางก็จะมีต้นไม้สองข้างทางก็คือขึ้นภูเขาอะค่ะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ วิดีโอนี้เราจะขับรถแล้วก็ลูกเราถ่ายให้นะคะ มือก็จะสั่นนิดนึง แต่ว่าออกมาก็โอเคปกติดี ถนนสะดวกสบายนะคะ เมื่อก่อนบ้านเราอยู่ฝั่งบาลีบูเลาค่ะ แล้วเราขายไปแล้วนะคะ เพราะว่าโจรเยอะค่ะ ไม่ไหวจริงๆ น่ากลัวมากค่ะ มาเลโจรเยอะที่สุดเลย ตอนนี้ก็ไม่อยู่ที่บ้านแล้วนะคะ ก็ขายบ้านทิ้งนานแล้วนะคะ จากนั้นพอข้ามเขามาแล้วเราก็จะเจอเมืองบาลีบูเลาซึ่งมีทุกอย่างครบครันนะคะ สถานีตำรวจ โรงพยาบาลเล็กๆ คลินิก bus station ตลาดธนาคารมีครบนะคะ แต่ว่าจะเป็นเมืองเล็กๆค่ะ เหมาะแก่การพักผ่อนนะคะ เป็นหน้าทุเรียนด้วยนะคะ ช่วงนี้มีทุเรียนขายเยอะมากเลย เราก็ไม่ได้แวะนะ เพราะว่าเราอิ่ม ร้านนี้นะคะ ชื่อลักคิม laksa นะ เราจะมากินร้านนี้ประจำมาก เมื่อก่อนตอนอยู่ที่นี่ก็จะมากินบ่อยมากๆนะ เพราะว่ารสชาติได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าตาเมืองของเขาก็จะประมาณนี้ เมืองแบบเมืองเล็กๆนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าของก็มีครบขายมีครบนะคะ มี mart มี shop มีปั๊มปตมีปั๊มไม่ใช่ปตท มีปั๊มน้ำมันอะไรอย่างนี้นะคะนี่ค่ะเป็นเส้นทางเรามากลับรถนะคะ กลับรถเสร็จแล้วก็ไปหาที่จอดเลยค่ะ วันนี้ที่จอดเยอะเลย เพราะว่าเรามาเร็วนะคะ ชื่อร้านคิม laksa สามารถพิมพ์ใน Google ได้เลย มันจะอยู่ที่บาลิบูเลาค่ะ ขับรถมาจากจอร์จทาวน์ก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ แป๊บเดียวนะสำหรับเรา นี่ค่ะที่จอดรถเต็มเลยทุกคน
อันนี้ก็เป็นบ้านเมือง เป็นแหล่งเนี่ยนะคะ เราจะมากิน
ใต้ต้นไม้ค่ะ ชื่อคิม laksa ค่ะ ที่จอดรถปกติจะแน่นมากวันนี้ก็
เราจะมากินร้านนี้นะคะชื่อคิม laksa
มาได้ก็ที่จอดพอดีเลยนะคะ
นั่งใต้ต้นไม้นะ
เดี๋ยวไปดูที่ร้านกันนะคะว่าเขามีอะไร
คิม laksa
ให้กินบ้าง ร้านนี้จะสะอาดค่ะ
ครับ
ดูสิเพื่อนๆ ก็ไปหาที่นั่งก่อนนะ เพราะว่าโต๊ะเขามีแค่ 5-6 โต๊ะเองนะ แล้วก็มีใต้ต้นไม้ แต่ใต้ต้นไม้กลัวนกขี้ใส่นะ <laughs> เราก็มานั่งข้างในร้าน
เดี๋ยว
ที่ประจำของพวกเราจะนั่งตรงนี้ค่ะ เข้าไปสั่งได้เลยค่ะทุกคน มันจะมีรสชาติ
ไม่
แบบกลมกล่อมมากนะร้านนี้ laksa อันนี้ก็จะเป็น
ซันอาซัม laksa
ลักซ่านะคะอาซัม laksa ค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำราดของเขาให้เพิ่มมานะ น่ากินมากทุกคน เส้นเขาจะใหญ่แบบนี้เลยค่ะ
อันนี้คืออาซัม laksa ค่ะ
อันนี้คืออาซัม laksa แล้วเราสั่งอีกอันหนึ่งมานั่นก็คือสยามลักซ่านะคะ
โอเคอาซัม laksa
หน้าตาก็จะเหมือน น้ำยากะทินะคะ
อันนี้เป็นสยาม
เนี่ยค่ะสยามลักซ่า
สยาม laksa
เราจะกิน2จานค่ะ จะกินทั้งสยามลักซ่าแล้วก็อาซัมลักซ่า
สยาม laksa มาค่ะน้ำยากะทิ
ร้านนี้ก็คืออร่อยสุดแล้วทุกคน ในมาเลคือเรากินมาหลายที่แล้ว ร้านนี้จะหอมกลมกล่อมไม่คาวนะ บางที่ก็คือจะคาวมากกินไม่ได้อะแล้วก็บางที่ก็มีแอบแซวๆนะคะ ว่ามีการใส่ทิชชู่อะไรเงี้ย แต่เราก็ยังไม่เคยเจอ แต่ว่าร้านนี้ก็คือ confirm ได้เลย มีนักท่องเที่ยวมากินเยอะมากๆค่ะ น้ำลายไหลเลยพากไป หลังจากกินเสร็จแล้วก็ไปต่อค่ะ ไปดูขับรถชมเมืองอีกรอบนึงก็ไม่ได้มาที่นี่หลายปีแล้วนะคะ เอาจริงๆก็คือจะตามหาทุเรียนค่ะ เพราะว่าทุเรียนที่ในมาเลย์ส่วนใหญ่เข้ามาจากสวนที่นี่นะคะ สวนบาลีบูเลาก็คือเป็นสวนทุเรียนที่ขนาดใหญ่ของมาเลเซียเลยนะคะ แล้วก็จะอร่อยมากๆนะคะ ข้างทางก็คือจะมีแบบมีเต็นท์มีซุ้มอะไรเงี้ย ขายทุเรียนกัน เกือบตลอดแถวถนนนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน แต่ว่าเราไม่ได้แวะ เพราะว่าเพิ่งกิน laksa ไปอิ่มๆนะคะ ก็ไม่ได้แวะ เป็นหน้าทุเรียนของฝั่งบาลีบูเลาจริงๆค่ะช่วงนี้ สุดท้ายก็คือไม่พ้นนะคะ มากินในเมืองในจอร์จทาวน์ซึ่งราคาแพงมาก แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่กินที่บาลีบูเลาโอ้ย